ไม่โฟกัสวะ
มันจะมีปัญหาเรื่องโฟกัสไอ้ไอ้
ครับ
ครับ
นี่อะไรบ้างครับโอ้ยกล่องละยี่สิบ
ยี่สิบบาท
อ๋อยี่สิบ
อืมยี่สิบบาททุกอย่างนะครับมาใหม่ๆครับ
อุ้ย อันไหน
คุณเอาอะไรมีข้าวมันไก่มีไก่ทอด
อันนี้อันนี้ข้าวมันไก่ทอดเหรอ
ข้าวมันไก่ทอดครับ
เฮ้ยอันอันนี้อะไรครับเนี่ย
นี่กะเพราคลุก
อืม
อันนั้น นี่นี่ก็มีครับ
อันอันนี้นะครับหอมเหมือนกัน
ครับหมูทอดจิ้มแจ่วครับ
โอ้โห
อืม
ผมเอาอันนี้หนึ่งผมเอาอันนี้หนึ่ง
ครับมีหมูทอด
เนี่ย อืม
อันนี้อะไรครับ
ข้าวมันไก่ ข้าวผัดพริกแกงครับ ผัดพริกแกงไข่ดาวครับ
เอาดิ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 
อืม
คุณอยากโดนคุณเอาเลย นี่นะ
คุณอยากจัดอะไรเพิ่มไหม
จะมันจะไม่โดนกะเพรามันเป็นไปได้
อ่าจัดเลยจัดเลย
มีกะเพรากับพริกแกงสองอย่าง
อุ้ยครับ เฮ้ย ข้าวมันไก่ทอดไหม
อ่าได้ได้ได้
เอาไหมล่ะ
เอา
อ่ามันไก่ทอดเอาเลย พอนะพอนะ
เอาละเอาละ
จริงๆผัดกะเพรานี่น่าโดนว่ะ
กะเพราก็มีนะครับ
ผมผมกลัวกินไม่หมดเลย
กะเพราเพียบเลย หมูรอบ แรกเหลือสิบสองอันเนี่ย ครับผมสิบบาทครับขอบคุณครับ
ครับ
ถือว่า คุ้มนะตอนแรกผมนึกว่า
เฮียกล่องละยี่สิบ
ยี่ยี่ห้าไม่ก็สามสิบเลยอะขายดึกๆอย่างเงี้ยตีสามตีสี่อะโอ้โห
เออ เย็ดเข้
คุ้มคุ้มคุ้ม
เฮียเอาจริงว่ากะเพราอ่ะกูอยากโดนมากแต่แบบเจอผัดพริกแกงแล้วแม่งแบบ
โอ้โหไม่ไหวจริงอะของพี่แกงจริงอะ
ไม่ไหวจริงต้อง ต้องผัดพริกแกงแล้วเห็นไก่ทอดก็แบบโอ้โห
โอ้โหแต่ละอย่าง
สามกล่อง สามกล่องแล้วอะ
โอ้โห
กูไม่หมดหรอกแต่กูกูอยากซื้อ
โอ้โหแล้วดูแบบดูดูปริมาณนะปริมาณผมว่าไม่ได้แย่เลยนะอันนี้คือยี่สิบบาทนะ
เออประมาณ โอเคเลย
อืม โอ้โห ตีสามตีสี่แล้ว ไปทำงานอยู่แล้ว
ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่
สถานีรถไฟครับ
หาที่นั่งกินชิวๆนะ นี่
ลองลอง่
นี เราตั้งกล้องนิ่งๆเลย มีความรู้สึกแบบ เงียบๆอย่างเงี้ยเหงาๆแต่ว่าก็มีความแบบ สวยงามนิดๆใช่ปะ เงียบๆเหงาๆแต่ซีนแบบเงียบๆไงแต่พูดไม่หยุดเลยนะซีนเงียบๆ ที่ผม อันนี้ไม้เท่าไหร่ครับ
สิบบาท
อันนี้เนื้อเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
เอาเนื้อ
เนื้อแล้วก็มีตูด
เนื้อสองครับเนื้อสอง
ข้าวเหนียวปะ
หมูปิ้งทั้งสอง
อ่าหมูปิ้งสองครับข้าวเหนียวเท่าไหร่ครับ
ห้าบาทสิบบาทได้
เอาห้าบาทสองได้ไหมครับ
นั่งก่อนก็ได้ยาย
ขายตั้งแต่กี่โมงครับพี่
ประมาณตีสองมาตั้งร้านประมาณตีสองถึงแปดโมงครึ่งแปดโมงครึ่ง
ขายถึงเช้าเลยใช่ไหมครับ
ขายมานานแล้วครับ
รุ่นแรกขายตั้งแต่พี่ยังไม่เกิด
โอ้โห
พี่สี่สิบแล้วเนี่ย
ก็ต้องมีห้าสิบ
สิบบาท
กว่าๆนะครับ
ใช่คนขายรุ่นแรกนี่รู้สึกจะหกสิบจะเจ็ดสิบกันแล้วนะห้าสิบบาท
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไก่ทอด
เฮ้ยโอ้โห
ครับ
Oh my god
เยี่ย
เอาดีเอาดีเอาดีแต่รู้สึกเขาขายกันเยอะนะอะไรแบบนี้
แล้วหมูปิ้งมีมาแล้วเท่าไหร่ครับ
อันนี้อันนี้สอง
เหลือไปยี่สิบเลย
อันนี้เท่าไหร่นะ
ห้าบาท
อุ้ย
อันนี้ห้าบาท
เอาเอาสักสามสิบไหม
สามสิบ
เยอะไปปะ
โอ้โหไม่เยอะไม่เยอะ
เยอะนะเอาเอายี่สิบพอละ
<laughs>
แล้วก็อันนี้ซองไงเอ้ย
ใส่ถุงรวมได้
ครับได้ครับจริงๆไม่ต้องใส่ถุงนะไม่ต้องไม่ต้องใส่ถุงก็ได้ครับ
ได้ไหม
ได้ครับได้ครับว่ามีตะกร้า
ปีปีครับผม
ขอบคุณครับอยู่นะอยู่นะ
อยู่ ดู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  เต็มที่
พอนะพอนะ พอนะป๊า
รอรอรอกินเลยรอกิน
ไปไปเดี๋ยวไปเจอกันรถไฟเดี๋ยว ว้าว
บรรยากาศมันดีอะ
สถานีรถไฟทางไหนอ่ะ ไม่น่ามันสั้นจัง ทำไมรุ่นนี้รุ่นสั้นจัง อันนี้เหมือนหนอนเลย
อ้าว อันนี้อาจจะเป็นพวกแบบไอ้นี่เปล่ารถไม่ด่วนอะไรเงี้ย อ่ะอย่างนี้ก่อน
เฮ้ย ไม่คิดจะดูบรรยากาศเลยเหรอ
รถไฟมันบางอะ
ให้เรามานั่งกินนี่นะครับสถานีรถไฟ ชิวๆชิว
นี่จะเป็นผมเนี่ยคือตอนนี้ตีสี่อะ
เป็นรายการกินที่ ออกแต่ตีสาม เป็นรายการที่ตื่นตีสามมานั่งกินหมูปิ้ง
นกที่ตื่นในเช้าคือนกที่ได้กินก่อนครับ
ไอ้อัวละธรรมดา
อร่อย
มันก็แค่อร่อยวะ
อืมไง
อืม เฮ้ย อืม อืม เฮ้ยอันนี้
ถึงพริกถึงขิงนะ
เฮ้ย
คุ้มนะผมว่า
นี่มันหอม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 กรุบเลยอะเครื่องเทศแบบ
ที่เราเคยกินไม่ได้
อืม
แล้วนี่จากร้านเดียวกันถึงขิง สิบบาท อืม
ไม่ถือรุ่น
พีดี วี พี ดี วี
ไม่
มันเห็นเห็นหน้าชัดไม่ได้เลย
อืม
ลองลองคุณลอง
นี่ไงผมมีไม้เลย เออผมไม่ลองซ้ำคุณไงโควิด ไม่รู้
ไม่รีวิวละ กินอย่างเดียวเลย รีวิวหน่อยรีวิวหน่อย
ไม่อันเนี้ยคือเขาจะไม่แยกมันมาใช่ปะ
อ่า
คือแบบมันจะ
อ๋อมันรวมกัน
อ่ามันเขาเหมือนเขา สับๆแล้วก็ใส่มาเลยอะ
อ่า
รวมๆกันมาเลยอะ ข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียว อืม อืม อืม
ขายมากี่ปีแล้วร้านนี้เป็นสิบห้าสิบปีแล้ว
ไม่ใช่คนละร้าน
ตะเกาะที่พอ ไม่มีความดูดีไว้ อ่า อันนี้ ร้านนี้ผมว่า
อืม
เหมือนแกนนี้คือ
วันนี้ไปถึงร้านนะ
หมูเป็นหมูอะ
วันนี้ไปถึงร้านนะ หมูปิ้งผอม
แต่ว่าชิ้นนี้จะมีมันนิดหน่อย เพราะว่าคุณช้าผมไม่กินมัน
น่ากินนะ น่ากินอ่ะ
รสชาติผมว่าโอเคครับ
เฮ้ย มันคงคนละแบบ
อืม
เหมือนบาร์บีคิว
อืมอืมอืม
เฮ้ยแต่เนื้อแน่นตับเลยแบบไม่ได้มีมันอะไรเงี้ย อืม อืม เหมือนบาร์บีคิว นี่เหมือนบาร์บีคิวมากกว่า
เหมือนจะแบบราดซอสราดอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเป็นบาร์บีคิวแต่ว่า หวานหวานไง กินหมดไหม
หมด ท้องกำลังเดินเลย
ตีห้าเลย ตีสี่ จากคอนเทนต์วิ่งครับ เดี๋ยวแบบออกกำลังกายกัน
กลายเป็น
คำนึงครับ อืม
ติดแจกติดแจก ติดแจกก็เองไง
อืม ครับ นั่งเลยเพื่อน
อ่าตรงเนี้ย
อืม
มาเด้อมาเด้อ
แต่มันแต่สีสวยสีสวย สีสวยมากอ่ะ
ไอ้นี่อ่ะมันถังนี่
เออ ที่ผมอยากโดนข้าวอ่ะ
มามามางั้นข้าวเลยข้าวเลยข้าวเลย
เอออ่าแต่ถ้าคุณจะอันนั้นก่อนก็ได้
เฮ้ยข้าวเลยข้าวเลยข้าวเลย
เพราะว่าข้าวนี่ ดูน่าสนใจสุด กล่องละยี่สิบบาท
อ่าคุณอยากลองตรงไหน โอ้โหตรงนี้น่าจะเป็นห้องน้ำเลยดูแล้ว
<laughs>
โอ้โห
อ่ะ
ใส่หงใส่ห่อมาให้ด้วยนะยี่สิบบาท
มึงระแวงอะไร
<laughs> นิดหน่อยนิดหน่อย
<laughs> ระแวงอะไร
นี่นี่โอ้โหดูดูข้าวคุณดูข้าว
ไหนดู อืม
ไข่นี่ เยิ้มเยิ้ม ไข่ดาวเยิ้มเยิ้มนี่ข้าวแน่น
อืม อันนี้มันยี่สิบบาทแล้ว
ๆอืม
<laughs> มึงอย่ามองลอกแรกดิวะ อืม
ลองดูลอง
อ้าวมึงเทครึ่งเดียวเอง ไม่เทหมดเลยอ่ะ
เอาของของอร่อยมันต้องกินนี่ดิ
เฮ้ยมันหอมจังวะ
ลองเลย อร่อยอร่อย
ถือว่างถือว่าง ไก่เป็นตอนนะ <coughs> ไก่เป็นตอน
ไก่เป็นไก่อันเนี้ย
อ้าวยี่สิบบาทอะ
อ่ะ
มาดู
ยี่สิบบาทอันนี้ยี่สิบบาทนะ
แต่แล้วอยู่ในนี้อีกนะยังกินไม่หมดดู ยี่สิบบาท
คุ้มไม่คุ้มคิดดูอ่ะ
ไม่คือพี่แรงงานอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
ออกแต่เช้าอย่างเงี้ย
ออกกะมาอะไรมามาแวะซื้อ
เออ เต็มนะดูคำนี้ ผมยังไม่ได้กินไข่ดาวนะเอาของนี่ก่อน
เป็นไงโหรสชาติไม่ใช่ขี้ๆนะผมบอกแล้ว
อืม อืม ติดหวานติดหวานแต่หอมเครื่องแกงหน่อไม้ก็
อืม
ไม่เปรี้ยวขนาดนั้น ออกหอมหอม
นี่อันนี้โอเคเลยอะโอเคเลยอะ
อืม เหมือนน้อยเอ้ยเหมือนน้อยหรือเปล่ายี่สิบบาท
นี่คุณดูนะ
จริงๆมันมีไข่มาแบบนี้
อืม อืม
มันก็จบ
คุ้มไม่คุ้มคิดดู
มันก็เลย ขออนุญาตนะครับผมเปิดไข่ก่อน
อ่าเชิญเลยเชิญเลย เว้ยแล้วไข่นี่เขาไม่ได้ชอบแบบมั่วซั่วนะมีไข่ ไข่แบบแบ่งเป็นเฉดๆด้วย
ไหนสิ
<laughs> เนี่ยข้างในมันแดงๆ
เครื่อง ไก่ข้าวไข่จบ ดี อืม ฟังไปฟังกลับไปฟังไป
กล่องนี้อันนี้ อันนี้เขา ย่างไก่ไก่ทอดไก่ทอด อืม มีแตงกวามาให้สองน้ำจิ้มอีกหนึ่ง
อืม อืม อืม
อุ้ยแตงกวาสามอ่ะ
แล้วมึงเกลียผักไหมวะ
ฮะ
เกลียผักไหม
ไม่แยกเป็นไงเขาได้รู้
อ๋ออ๋อ
ดูดู
นึกว่าไม่กินผักไม่กินอะไรอย่างงี้
โอ้ยกินกินกิน
ปลอมจัด
อืมไก่เขาก็อร่อยนะ ต้องกินน้ำจิ้ม
อันนี้แกะเลย
ลองดู ลองลอง
แกะน้ำจิ้มดิ หรือไม่กินหวานอะไรอย่างงี้ไดเอทอยู่หรือเปล่าอะไรแบบนี้ผมไม่รู้นะ
อืม
ดีคนไดเอทแล้วไม่กินหวานอะไรเงี้ย
อืม โอ้ใส่น้ำจิ้มนี่อร่อย เข้ากันอย่างลงตัว
จริงๆมันไม่ใช่ข้าวมันนะข้าวมันปะ
ไม่ไม่อันนี้ข้าวสวยธรรมดา
อืมก็คือข้าวไก่ทอด
อืม
อืม ลองนะลองลอง
อ่ะลอง
กล่องยี่สิบ
คุณอย่าลืมนะว่าทุกกล่องที่เรากินอยู่ในยี่สิบบาทหมดเลย
ลองดูไก่ ดูไก่ก่อน แค่นี้ก็อยู่แล้ว ดู
อืม
แต่มันดูแห้งๆเนาะ
อืมอืม
อืม
อ่า แล้วผมว่าไก่เนี่ยค่อนข้างติดเค็มไปหน่อย
อืม
แต่พอใส่น้ำจิ้มไปนี่มันจะดูดีเลย
ข้าวมันเลยคู
เอาข้าวมันเหรอโอ้ย
อืม อืม ข้าวมัน
ผมแยกไม่ออกว่ะ
แต่สีไม่ไม่ออกจริงๆ
อืมสีสี
แต่จริงๆเป็นข้าวมันนะ มันก็กลิ่นหอมเลย
นี่ก็คือยี่สิบบาทได้ข้าวมันด้วยนะ
อืมเนี่ยเราเห็นไหม จะลื่นๆมา
อืม
ข้าวมัน ข้าวมันไก่นะ ไก่ทอดข้าวมันไก่ทอดเนี่ย โอ้ยอร่อยผมผมชอบ อืม อร่อยเหรอ อืมอร่อย
อ่า ติดใจติดใจอร่อยทุกเมนูอะ
อืมชอบอ่ะ ผมจบได้เลย
อ๋ออิ่มแล้วเหรอ
อืม จบกล่องนะ
<laughs> จบเลยจบเลยผมนี่รอไปซับพะแนงผมอยู่อะ
อืมเอาก่อน เหมือนมายังมึง
ไอ้นี่ไง
ลองกล่องนี้ก่อน
อ่านี่กล่องสุดท้ายกล่อง
เขาเรียกสามกล่องนึกว่าจะไม่หมด
หมดนะ
หมดเหมือนกัน
เราดูถูกไปหน่อยอ่ะเราไม่ค่อยได้กินคงกินข้าวกันมา
เอาคนคนเอาคนก่อนดีกว่าคนก่อนดีกว่า มึงมองอะไรมึงระแวงอะไร
อื
<laughs> มึงระแวงอะไรบู
ม นิดหน่อยนิดหน่อย นี่อันนี้เป็นอะไรนะข้าวหมูทอดป่ะที่เราสั่งมา
อืมข้าวหมูทอด น่าจะไม่ใช่ข้าวมันหรอกข้าวอันนี้คือข้าวธรรมดาเลย
เดี๋ยว
เฮ้ยมึงทุกกล่องมึงเขียนแตงกวาหมดเลยวะ
เราต้องแยกก่อนไงให้รู้ว่าเอ้ยข้าวเนี่ยมันมีแค่ไหนคนดูเขาก็ได้รู้
ฮะ เฮ้ยมึงก็ มึงไม่ใช่ว่ามึงไม่กินผักแบบอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
กินกินผมกินตลอด
เหรอ มึงเขียนไม่เขียนตลอดเลย นี่นะ
อืม
อืม
นุ่มเลยอะหมูเขาอะ
เชื่อไหมอ่ะมึงว่าคนดูเชื่อไหม
อ่าคนดูคนดู
อ่าให้ดู
นุ่มนุ่มอร่อยเลยอะ อืม
เฮ้ย กลับปิดงานเลยเหรอ
อีกหน่อยนึง อีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง
ปิดพิธีเลยปะเนี่ย ประธานยังไปไม่ถึงเลยนะปิดพิธีก่อนประธานแล้วอ่ะ
อืม
ผมลองบ้างผมลอง
อืมอืมลองดู
ไอ้อันนี้น่าจะอร่อยจริง
อร่อยอร่อย มีน้ำพริกมาให้ด้วยเห็นปะ
ไม่เป็นน้ำจิ้มแจ่ว
อืมอ๋อเออใช่อันนี้หมูน้ำจิ้มแจ่ว ใส่มาอย่างก็นึกนึกว่าแหนม <laughs> กัดตูดเอาที่ใช่เลย
เฮ้ยแต่น่ารัก ยังดีที่แบบว่า
เออมีมาให้นะ
ให้มีมาให้ไงอืม ดูครับ หมู กล่องยี่สิบบาทได้หมูอย่างนี้นะ เขียเนี่ย พูดจริงอุ๊
อืมหมูไม่ได้ไม่ได้น้อยไม่ได้อะไรนะผมว่าเยอะเยอะไปด้วยซ้ำสำหรับราคายี่สิบบาทนะ
ไม่ใหญ่นะ
นี่
จิ้มแตกเป็นผัก โอ้ยยังเหมือนน้ำพริกเลยว่ะ เหมือนน้ำพริกปะวะ รสชาติเหมือน มันจะแบบ
<laughs>
แปลงๆยังไงไม่รู้
อืมหวานหวานนะ
เอ ยี่สิบบาทคงไม่ ไม่อยากจะลงทุนซื้อพวกข้าวคั่วอะไรแบบนี้
อืม
แต่น่าจะมีอยู่ติดข้างใน ลองชิมกัน อืม
เนี่ย หมูเขานุ่มนะผมชอบตรงนี้หมูเขานุ่มเนี่ย
หมูนุ่ม อืม น้ำจิ้มไม่ต้องใส่
เพียวๆพอ
อืม
หมูเพียวๆพอ
แล้ว น้ำจิ้มมันแปลกๆหมู ข้าวแบบนี้
อ่าแตงกวาอ่า
มันจบแล้ว มันน่ากิน แค่นี้ หมูหน่อยหมูหน่อย นี่เลย โอ้ย
อืม
เอาอย่างนี้เลย
อืม
อืม
สุดยอดเลย อร่อยทุกเมนูนะ
อืมมันกรอบเลย น้ำจิ้มมันแรก <laughs> ไม่ต้องกิน
เก็บไว้เลยน้ำจิ้มเก็บไว้เลย
ไม่อร่อยแล้วก็ต้องพูดว่าไม่อร่อย หมูข้าวอร่อยข้าวนุ่มไง
อืม เอาคุณว่าเมนูไหนอร่อยสุดอ่ะ
ข้าว ข้าวผมชอบจริงนะ จริงๆผมชอบไก่ที่สุดเพราะว่าเป็นข้าวมัน
อืม อืม
แต่แกงอันเนี้ยก็อร่อย
อืมผมเนี่ยชอบอันนี้ที่สุดละ
แต่ผมแต่ผมชอบหน่อไม้เปรี้ยว
อืม
หน่อไม้หอมมันไม่เปรี้ยวจัด
อ๋อใช่เพราะอันนี้มันดูแบบจืดๆด้วยนะดอกไม้อันนี้
ไม่คือมันอาจจะเปรี้ยวแต่เขาจะใส่หวานมา
อ
อืม
ืม
แล้ว มันจะกินกับข้าวพอดี แต่ผมไม่ชอบแบบ เปรี้ยวจัด อืมเขาออกกำลังกายนะ เขาเดินมาเขาวิ่ง
ส่วน
แล้วก็เดินออกกำลังกาย
อืม ส่วน
เมืองกูนั่งกินข้าว
ดูมา แล้วก็ไม่ใช่ข้าวธรรมดาด้วยนะซุปเปอร์ข้าวนะ
อืม อืม
ดูแต่ละอย่างที่กินดีโอ้โห
ตั้งแต่อันนี้คือเขาให้ไข่ดาวมาเลยไหม
อืม
เนอะ
โอ้ลุงนี้เราน่าจะแบบเอาผักกะเพรามาได้อีกสักกล่องหนึ่งอะนะ
เออใช่มีผัดกะเพราอีกแต่ว่ากูรู้สึกว่ามันโอจีไป
อืม
ธรรมดาไป
ลองเมนูใหม่ๆดีกว่า
มันธรรมดาไป
นี่ผมเลือกพะแนงเพราะว่าเอ้ยไม่ค่อยเห็นใครแบบเอาพะแนงใส่กล่องด้วยอะไรเงี้ย
อืม นี่ทำไมรองเท้าอยู่ตรงนี้
<laughs> จนจะจบคลิปอยู่แล้ว
เออเอ้ย อีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้เหมือนจะเป็นหมูปิ้งป่ะ
<laughs> อ่า
มันไม่ใช่ไก่
ไก่ย่างไก่ย่างนี่
ธรรมดาอยู่แล้ว ขอเปิดนะ
เชิญเชิญเชิญ
อันนี้เนื้อสองไม้นะ
อืม
ธรรมดาอยู่แล้วอะจะดำๆอ่าไม่ใช่ดิสีเข้ม
อืม
สีเข้มสีเข้ม คิดว่าจะ ย่างนานอะไรอย่างนี้
อืมอืม
ประมาณนี้ ไม่มีอะไรมาก โอ้ย
เป็นไงเป็นไง
ไอ้เหี้ยงงๆว่ะ
อ่า ทำไมครับมัน
เหมือน พริกไทยกับ พริกไทยกับ ซอสเขียวอะ
หืม
แม่งเหมือนไข่นกกระทา
ทำไมมันอย่างนั้นอ่ะ
แต่ไก่เนื้อดี
อืม อันนี้เจ้านี้กี่ปีนะเจ็ดสิบปีอะ
อืม เออ มันแปลกๆแต่มันอร่อยดีว่ะ อ๋อเหนียวนะ
อ๋อเชิญเชิญเชิญ
อืมมันแปลกๆว่ะ อร่อยว่ะ
อ่ามันเป็นรสชาติที่แบบแปลกใหม่อะ
อืมลองลอง
อ่าเดี๋ยว
ลอง
เออ ซอสฝาเขียวมาเต็มเลยอ่ะ
อืมว่าแค่ต่างจังหวัดกันเลยเหรอ
คือแบบแถวบ้านเราจะแบบเน้นหวานเน้นอะไรไปเลยเนาะ
หวานแต่ว่าเดาไม่ถูกว่าเขาใส่อะไร
อืม แต่นี้คือแบบ รสชาติซอสฝาเขียวนี่มาแต่ไกลเลย อ่า
แล้วพริกไทยมันหุ่ม
อืม เออก็ แปลกดีแต่ก็อร่อยแต่ก็อร่อยอ่ะ
ใช่ป่ะ แต่มันอร่อยนะเว้ย
อืมเราเพิ่งเคยกินด้วย อืม
เอ้ยปิดเลยเหรอ สั่งอาหารเลยเหรอ อืมเรียบร้อย
อืม คุ้ม
เรียบร้อยไปปิดจบ
อืม
เดี๋ยวอาหารตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะซัดกันจนหมดนะครับ
ครับ
ไม่มีการเหลือทิ้งหรือว่า อะไรทั้งนั้นแล้วก็ขยะเนี่ยเดี๋ยวเราจะเก็บให้ด้วย
เราเก็บแน่นอน
เนาะ ไม่มีทิ้งรอยเปื้อนหรือว่าอะไรไว้
อืม
เดี๋ยวไป จบงานกัน
ครับผม
ปิดพิธีกันนะ เดี๋ยวคุณซัดเลย เอาเลย หมดจริงอ่ะ พูดแต่จริงผมชอบอันนี้เหมือนกันนะ
จริง
คือไม่รู้ว่าเพราะอะไรแต่ว่าหลายๆอย่างรสชาติมันแตกต่างจากบ้านเรานะ
อืม
ทั้งที่มันห่างกันแค่แบบ
นิดเดียวอ่ะ
จังเออนิดเดียวอ่ะ
อืม เอาจริงๆบอกว่าเราอยู่ลพบุรีก็ได้นะ
<laughs>
อืม
อืม
แต่ผมว่าอย่างเงี้ยมัน
เออ
โอเคอะ
อร่อยว่ะ
รสชาติมันจี๊ดจ๊าดมันอืม
อืม
สุดยอด
แล้วก็ อีกไม่นานนะครับเราจะได้ ไปต่างจังหวัดกัน เนาะหากินตามต่างจังหวัดบ้าง
อืมไปพัทยา
อ่าอะไรแบบนี้ไอ้ยังไม่ยังไม่รู้ยังไม่รู้
อืม
หากินกันต่างจังหวัดบ้าง แต่ไงมันต้องมีทุน
ต้องมีทุนก่อน
สปอนเซอร์ได้นะครับ
รออยู่นะครับ
รออยู่รออยู่
แต่เราก็จะไปอยู่แล้วถึงไม่มีสปอนเซอร์สปอนเซอร์เราก็จะเก็บตังค์กันไปอยู่แล้ว
อืม อยากไปอยู่แล้ว คิดว่าต้องจากว่าเราคิดว่าต้องมีแบบสักพันสองพัน
อืม
ถึงจะแบบปลอดภัยอะไรประมาณนี้ นะ จะได้ไม่ต้องแบบโทรให้ใครโอนตังค์
จบที่เราเลยอ่ะ
อืม อืมอร่อย
คลิปหน้าก็เดือนสองเดือน
อืม
ประมาณนั้นได้นะเก็บตังค์มา
งานเรา เขาคงหาอย่างอื่นทำที่ไม่ใช่กินบ้าง <laughs>
กินอย่างเดียวเลย
เริ่มต้นออกกำลังกายบ้างอะไรอย่างเงี้ย อืมไง บายไม่มีอะไรแล้วครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ครับผมขอบคุณครับ
อืม